สวัสดีครับผมขอต้อนรับท่านนะครับเข้าสู่ช่องนะครับผม รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับและที่สำคัญนะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยทุกท่านมาที่นี้ด้วยนะครับผม เอาละครับทั้งสองทีมครับทักทายก่อนนะฮะ ก่อนที่จะฟาดแข้งกันในค่ำคืนนี้ครับ เชลซีแมนยูนะฮะ นะครับแมนยูครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะ แม็กควายครับเนเลอร์ครับดาโลครับเทเลสครับตรงกลางมีป็อกบามาติดบูโน่ครับในลูกมีซานโช โรนัลโดแรดฟอร์ดนะฮะ ถ้าไม่ตรงของจริงไงขออภัยด้วยนะฮะ และนี่คือชื่อทางฝั่งเชลซีวันนี้ครับมาระบบ ห้า สอง สาม นะฮะ ตรงกลางมีกองเต้จอร์จินโญ่ยืนคู่ครับแล้วก็แนวรุกมีด้านของมาซินเมาแวนเนอร์แล้วก็พูลิสิตนะฮะ กำลังมีฮิเทนเซนครับเตียโกซินวาลูดิเกอร์นะฮะนิดเจมแล้วก็อลองโซ่ครับ ครับเริ่มเกมกันนะไปทางฝั่งของแมนยูครับเจ้าบ้านเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับ นี่ครับมาติกครับรับบทเป็นผู้บัญชาเกมนะฮะ บอลช้ามันเร็วนี่อยู่ที่แกนะครับเนมยามาติกฮะประสบการณ์ล้วนครับ เป็นบอลของแมนยู บอลครับเจ้าบ้านครับมาชุดเสื้อสีแดงฮะ กางเกงสีขาวครับบุกจากซ้ายไปขวามือของเพื่อนนะ เชลซีครับมาในชุดเสื้อสีเงินนะบุกจากขวาไปซ้าย ครับแรดฟอร์ดถึงก่อนครับแรดฟอร์ดตบเข้าในมา บอลยังไง มาติดครับเก็บบอลได้ เนมยามาติดไหลมาโดนเสียบอ่าผู้เสียเป็นลูกฟาวนะฮะ มาติดครับวิ่งไปเรื่องกองเต้นะกองเต้บอกไม่รู้ไม่รู้นะผมไม่รู้จานไม่รู้จานถอยออกมาครับกองเต้ เนี่ยจังหวะโอ้โห เสียไปที่บริเวณข้อเท้าของเนมยามาติดนะฮะ อาโรนัลโดอยู่ที่บอลนะฮะ ระยะยี่สิบเจ็ดหลาครับ มีบ็อกบาร์มายืนคู่ครับโรนัลโดซอยมาแล้วกดด้วยขวาเน้นๆติดกำแพงเอาครับเชลซีจะโต้กลับบ้าง กองเต้ครับเล่นกับจอร์จินโญ่ริเจมาที่กองเต้คืนมา จอร์จินโญ่ครับ ด้านขวาโล่งครับมาทางที่ริเจม เจมครับแวนเนอร์ครับ จอร์จินโญ่ แวนเนอร์ครับ แต่บอลยาวหรือเปล่าเอาครับแรดฟอร์ดแย่งบอลคืนมาได้นะฮะ บอลทีมด้านของมาติกครับ บูโน่เฟอร์เนส มาด้านซ้ายซานโชเลยกับเทเลสเอาครับตรงนี้ซานโช เข้ากลางมาบูโน่เฟอร์เนส เอาครับปอกบาจิ้มต่อมาโรนัลโดโรนัลโดยังไงเข้าขวาแล้วไม่ยิงลึกเข้าซ้ายกดลูกนี้โอ้โหโดเมนดี้แม่ เซฟไว้ได้ฮะ
Yes, Derek, you have to
โอ้ถือว่าเป็น super save ของเมนดี้นะฮะ
should have scored there.
นี่ครับโรนลโดครับบรรจงปั่นเน้นๆนะแต่ว่าโอ้โหมันเบาไปหน่อยนะฮะ ยังศูนย์ศูนย์อยู่ครับตอนนี้ ซานโชเปิดมากลางว่าตูโดขึ้นตรงนี้แม่แต่ว่า มงไม่ถนัดนะบอลออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะของเชลซี เพื่อนๆก็สามารถทายสกอร์เข้ามาได้ว่าคู่นี้สกอร์จะจบเท่าไหร่นะฮะ กองเต้ครับวนก่อนหนึ่งรอบกองเต้อ่าครับตรงนี้จอร์จินโญ่ไปไม่ได้คืนมากองเต้จอร์จินโญ่ครับ อ่าครับแมสันเมาส์โดนเชเลสครับแย่งบอลได้ บูโน่ครับ มาที่มาติด ป็อกบาไหลมาที่โรนัลโด ออกมาด้านขวาที่แรดฟอร์ดนะฮะ ดาโลเข้ากลางมาโรนัลโดไขว้ขึ้นมาป็อกบาป็อกบาแทงมามีใครไหมแต่ว่าล้ำหน้านะตรงนี้แม่ เนี่ยครับดาโลล้ำหน้าไปก่อนนะจังหวะเติมเกมขึ้นมานะโอ้ถือว่าตรงนี้ ชัดเจนนะฮะล้ำหน้าครับตรงนี้ครับ มาก็ลองโซ่ครับ จอร์จินโญ่ นี่ครับแมนยูพยายามที่จะ เพจโอ้โหการจ่ายยัดจอร์จินโญ่ลูกนี้แม่ เพื่อนจับลั่นมานี่มีเฮเลยนะฮะ เอากองเต้ครับมาที่เจมส์ แมสันเมาคืนมาที่เจมส์ครับไหลเข้ากลางมาที่กองเต้ ฝั่งที่จอร์จินโญ่ครับ กองเต้ที่หนึ่ง เอาครับ ภูริสิทธิ์ไหลมาที่ลองโซ่ ลองโซ่ปาดมาภูริสิทธิ์ภูริสิทธิ์ยกลูกนี้เข้ามาเวอร์เนอร์มงโอ้โหแต่ว่า นี้มงยากใช่ไหม เอาบอลของแมนยูครับบูโน่ครับ ปอกบา โรนัลโด เทเลสครับให้มาที่บูโน่ โรนัลโด พลิกสวยครับบูโน่ เอาฮะปอกบาโอ้โหงี้ครับแม่จับบอลลั่นนิดนึงฮะโดนแย่งได้ จอร์จินโญ่ครับไหลมาเอาเจ้านี้ครับติโมเวเนอร์ ติโมเวเนอร์ยังไงเปิดเข้ากลางมามีไหมครับแม่แม็กควายครับตีงกาสกัดได้สวยนะครับแฮร์รี่แม็กควาย ซานโชเลี้ยงจี้เข้ามายังไงครับฝากบอลที่บูโน่ โรนัลโด โรนัลโดครับวนก่อนสองรอบให้ที่มาติด มาติดให้มาที่หน้าของพอป็อกบา ขวามีแรดฟอร์ดครับโรนัลโดยังไงเลือกมาที่ใครเลือกมาที่ทางด้านของบูโน่ บูโน่โอ้โหเชลซีนี่ แนวรับนี่อย่างแน่นเลยนะครับดูการยืนนะเอาโรนัลโดยังไงโรนัลโดไหลเข้ากลางมาป็อกบาทำเสียเองนะเอาครับเชลซีจะโต้กลับเร็วครับ แมสันเมาส์ควบยาวๆฮะ กองเต้เติมมาแล้วข้างในมีเวอร์เนอร์ แมสันเมาส์คอสไหมเปิดมาภูริสิทธิ์ขึ้นแม่แต่ว่าดาโลโมงสกัดไม่ได้ก่อน แถวสองเป็นของเชลซีฮะของเต้ไหลมาเวอร์เนอร์ เมสันเมาส์ตบเข้ามาซัดด้วยขวาตรงนี้โอ้โหติดเซฟของเดเกีย ดิกอาต้องมาโวยเพื่อนเลยนะโอ้โห ผมเผลอกดข้ามภาพช้าไปนะขออภัยด้วยครับ เอาลูกนี้ไม่มีอะไรนะฮะลูกเตะมุมของเชลซี รูดิเกอร์ครับเติมขึ้นมา แวนเนอร์ แวนเนอร์โอ้โหโดนลุมสามลุมสี่ต้องย้อนคืนมาแวนเนอร์ดึงเข้าขวายังไงแวนเนอร์ยังเหนียวแต่ว่าโอ้โหโดนแย่งบอลได้มาครับโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโด ซานโชครับ โรนัลโดมาที่พอป็อกบา ป็อกบาวางมา สวยงามครับจังหวะนี้ถือว่าแม่นนะฮะแรดฟอร์ด เปิดลูกนี้มาอืมไม่ดีนะแม่ ครับมาติชครับ ไฟมาโรนัลโด บ็อกบาขวามีโอ้โหนี่ครับแม่ลุยเกอร์ถึงบอลเร็วนะฮะ เอาครับครึ่งแรกก็กรรมการทดเวลาหนึ่งนาทีนะฮะ ภูริสิทธิ์เปิดมา แล้วก็ดาโลครับ ไทยทีปอกบาแล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะ เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะฮะ
Well, I've been disappointed with him in that first half. He just didn't have an impact on the game. Yes, the service into him wasn't great, but his movement needs to be a lot better.
ครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ เป็นฝั่งของเชลซีครับเริ่มเกม ต้องดูครับว่า ลาฟลังนิกฮะ จะแก้เกมครึ่งหลังนะครับ โอ้ยสิครับกระชากจังหวะนี้มาดวลกับดาโลไปไม่ได้คืนมาที่อลองโซ แล้วก็บอลครับโดนผู้เล่นของเชลซีฮะลูกทุ่มของแมนยูครับ บูโน่ครับ ซานโช บูโน่ มาที่ซานโชครับ บูโน่ยังไงต่อเข้ากลางมาสวยป็อกบาขวาโล่งครับป็อกบาไหลมาที่แรดฟอร์ดโอ้นี่ยิงไม่ดีแม่ จังหวะจัดแจ้งของแมนยูครับแรดฟอร์ดโอ้โหยิงติดตัวนั่นของเมนดี้นะฮะ โอ้เกือบไปครับจังหวะนี้ เวอร์เนอร์ครับ กองเต้ รีเจมยังไงรีเจมโอ้โหหลงตำแหน่งนะฮะ เกือบวิ่งทับกันครับรีเจมกับกองเต้เมื่อสักครู่นี้ อาบรีเจมครับ ถึงเส้นแล้วเปิดมาลูกนี้ ดาโลครับเคลียร์ขึ้นหน้ามา เชลซียังเก็บบอลได้ครับกองเต้ไหลมาภูริสิทธิ์ จอร์จินโญ่ เอาครับ แวนเนอร์ไหลโอ้ไม่ยิงครับแวนเนอร์แม่ ตั้งใจไหลให้เมสันเมาครับ โอ้น่าเสียดายครับ ดาโลครับ ให้มาแรดฟอร์ดเบิ้ลมาที่ป็อกบา ป็อกบาครับมาที่ดาโลคืนป็อกบาแรดฟอร์ด เอาจังหวะนี้โอ้โหป็อกบาครับแม่พลาดเองนะฮะ แต่ว่ามาดูจังหวะนี้ครับเชลซีขึ้นมาแล้วภูริสิทธิ์ มองหาเพื่อนแล้วเปิดมาเสาไกลลูกนี้ อย่าเป็นบอลของเชลซีครับ โอ้โหดูการคืนบอลครับโอ้โหยังเถื่อนนะแม่ กองเต้ครับพลิกสวยฮะ เวอร์เนอร์ ไหลมากองเต้กองเต้จะแหวกนี้ไม่ผ่านแม็กไกว อ่าปอกบามาที่ทางด้านของมาติกนะฮะ ตอนนี้ทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนตัวเลยนะฮะ แล้วก็บอลยังไม่ตายด้วยนะตอนนี้ครับกองเต้ครับ วางยาวๆมาภูวิสิทธิ์ครับแต่ว่าล้ำหน้าตรงนี้ครับ
Well, he had the vision to pick out the pass, but he couldn't play it quite quickly enough.
นี่ครับล้ำหน้าชัดเจนครับลูกนี้ อ๋อมีการเปลี่ยนตัวทางด้านของ แมนยูครับถอดมาติดออกฮะแล้วส่งทางด้านของแม็กโทมิเนลงมาครับส่วนเชลซีนี่วูเปลี่ยนสองครับ ถอดแวนเนอร์จอร์จินโญ่ครับแล้วก็ส่งลูคากูแล้วก็มาเตโอโควาซิชลงมานะฮะ ดูกันยาวๆแล้วคู่นี้ เพื่อนๆครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพื่อนๆขอบคุณครับผม เชเลส มาที่ซานโช เชเลสครับ เปิดโค้งๆยังไงเมนเดียบอกว่าสบายสบายนะฮะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะฮะยัง ศูนย์ศูนย์ครับยังไร้สกอร์ในคู่นี้นะฮะ ไก่กดสกอร์ต่ำนี่ยิ้มเลยฮะคู่นี้ โอ้ยสิครับวันทูกับลูกากู แต่ว่าลินเลิฟครับตรงนี้ตามมาสกัดไม่ได้แม็กควายครับ บูโน่พักบอลลงสวยครับ ปอกบา ตอนนี้แมนยูก็ยังบุกไม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็ตื้อๆตันๆทั้งสองทีมเลยครับ บูโน่ลองวางเอ่ยวางยาวดูบ้างครับซานโชก็หมูเข้าในมาก็เป็นทางด้านของเชลซีดักไว้ได้ฮะ กองเต้ กองเต้ครับตรงนี้บอลโดนใครฮะลูกทุ่มของเชลซีแล้วก็เปลี่ยนตัวครับทางด้านของ แมนยูครับถอดดาโลออกครับแล้วก็ส่งทางด้านของวารานลงมา <laughs> ดูไอเปลี่ยนตัวนะฮะ <laughs> ที่จะเปลี่ยนเนี่ยลุกเข้าเอากองหลังออกไอ้ส่งกองหลังเข้ามานะ ตลกแม้กระทั่งในเกมนะฮะ <laughs> เอากองเต้ครับมาทางด้านของแมสันเมาส์ครับ เมาก็ไปไม่ได้ครับเอาครับซานโชมีพื้นที่นะฮะ บอลที่โรนัลโด ตรงนี้จ่ายติดซินวา ตรงนี้ปล่อยลอดดักแต่ว่างันกันอยู่ฮะถือว่าแม็กควายถือว่าทำได้ดีฮะจังหวะสักครู่นี้ แม็กควายวางยาวดูลูกนี้ลึกไปฮะแม่ไม่มีใครครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะฮะ ซึ่งการจะลองแบบนี้คาดว่าน่าจะจบสกอร์นี้นะฮะเพราะว่าสูสีเหลือเกินนะคู่นี้ ผู้สิทธิ์มงชงข้างในมาไม่มีใครครับ บ็อกบา บ็อกบานี้ก็จ่ายมาโอ้โหจ่ายแบบ เพื่อนแบบโอ้โหสายหน้าเลยนะ เอาสายมีครับโลกูยกมาที่คริสเตียนภูริสิตนะ ภูริสิตจี้อะไรภูริสิตยังไงแตะบอลยาวครับเดกาก็ออกมาตัดบอลไม่ได้โอ้โห แม่บีเกนี่กะจะเลี้ยงเข้าแล้วภูริสิตฮะเอาตรงนี้แมนยูยังได้อยู่ ครึ่งหลังกรรมการทดเวลาหนึ่งนาทีฮะแล้วก็น่าจะจบศูนย์ศูนย์นะคู่นี้แบบจืดชืดนะฮะแม่ นะครับไม่แน่ครับ จังหวะสุดท้ายของเกมฮะดูว่าแมนยูทำได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่ทันเรียบร้อยครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะ เอาละส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปวันนี้ผมเปิ้ลนาเวขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า